บทเรียนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูเอ๋ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ฟังชื่อแล้วนักเรียนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าคำเหล่านี้คืออะไร เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เราไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันกับครูเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ นักเรียนลองตอบครูสิคะว่าสระตัวนี้นักเรียนเรียกว่าอะไร เอ นักเรียนบางส่วนหรือนักเรียนทุกคนอาจจะตอบว่าสระอะกันใช่ไหมเอ่ย แต่คุณครูขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วสระอะตัวนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ไปรู้จักคำที่ประวิสรรชนีและคำที่ไม่ประวิสรรชนีกันเถอะค่ะ ไปเลยค่ะ คำที่ประวิสรรชนีก็คือคำที่นำพยัญชนะมาผสมกับสระอะและก็ยังคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะด้วยค่ะ หลักการจำก็คือประวิสรรชนีคือต้องมีรูปสระอะนั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะอ่านออกเสียงนะคะ จะอ่านออกเสียงอะแบบเต็มเสียง เช่นคำว่า ตะกละ อ่านว่า ตะกละ คำว่ากละจะเป็นพยางค์ท้าย เพราะฉะนั้นเราจะออกอย่างเต็มเสียงค่ะ ธรรมะ อ่านว่า ธรรมะ คำว่ามะ จะเป็นพยางค์ท้าย เพราะฉะนั้นเราจะอ่านออกเต็มเสียงค่ะ ธุระ อ่านว่า ธุระ คำว่าระ เป็นพยางค์สุดท้าย เราจะอ่านออกเต็มเสียงค่ะ แต่ถ้าสระอะประสมกับพยัญชนะที่อยู่พยางค์หน้า ให้ออกเสียงอะเพียงกึ่งเสียงนะคะ อย่างเช่นคำว่า กระจก อ่านว่า กระจก คำว่ากระจะอยู่ที่พยางค์หน้า เราจะออกเพียงกึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ กระชาก อ่านว่า กระชาก คำว่ากระอยู่ที่พยางค์หน้า เพราะฉะนั้นจะออกเสียงเพียงกึ่งเสียงค่ะ กระทะ อ่านว่า กระทะ คำว่ากระจะอยู่ที่พยางค์หน้า เพราะฉะนั้นจะออกเพียงกึ่งเสียงค่ะ ตะลุย อ่านว่า ตะลุย คำว่าตะจะอยู่ที่พยางค์หน้า เพราะฉะนั้นจะออกเพียงกึ่งเสียงค่ะ ตะลึง อ่านว่า ตะลึง คำว่าตะจะอยู่ที่พยางค์หน้า เพราะฉะนั้นจะออกเพียงกึ่งเสียงค่ะ คะนึง อ่านว่า คะนึง คำว่าคะจะอยู่ที่พยางค์หน้า เพราะฉะนั้นจะออกเสียงเพียงกึ่งเสียงค่ะ ต่อมาเรามาดูที่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ประสมสระอะ อ่านออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะนะคะ หลักการจำก็คือไม่ประวิสรรชนีย์คือไม่มีรูปสระอะค่ะ เวลาที่อ่านออกเสียงนะคะ จะอ่านออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นคำต่อไปนี้นะคะ จรวด อ่านว่า จรวด คำว่าจะ เราจะอ่านออกเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ขนุน อ่านว่า ขนุน คำว่าขะ เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ฉลาม อ่านว่า ฉลาม คำว่าฉะ เราจะออกเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ฉลาด อ่านว่า ฉลาด คำว่าฉะ เราจะอ่านออกเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ สบาย อ่านว่า สบาย คำว่าสะ เราจะออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ละอ อ่านว่า ละอ คำว่าละ เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ สมอง อ่านว่า สมอง คำว่าสะ เราจะออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ สบู่ อ่านว่า สบู่ คำว่าสะ เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ตลาด อ่านว่า ตลาด คำว่าตะ เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ ขจี อ่านว่า ขจี คำว่าขะ เราจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ เห็นไหมคะว่าคำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู แม้จะไม่มีรูปสระอะ แต่เราก็จะอ่านออกเสียงอะค่ะ แต่ว่าการอ่านออกเสียงนั้นก็จะออกเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ จะไม่ออกเต็มเสียง เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันเลยค่ะ สรุปก็คือคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะ และก็อ่านออกเสียงอะค่ะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่ก็อ่านออกเสียงอะเช่นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอได้ทราบเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย สำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ และนักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนความรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพิ่มเติมที่หนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Two, eight, three, oh, eight, three, two, eight, three. Let me see.